อีกหนึ่งปัจจัยแม้ว่าจะไม่ใช่ปัจจัยหลัก แต่ว่าก็เป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งนี้ขึ้น นั่นก็คือเกมออนไลน์ที่มีเนื้อหารุนแรงนั่นเองนะครับที่นายเบรวิกก็บอกว่าเกมเหล่านี้นะครับเป็นแรงจูงใจที่ทำให้เขาลุกขึ้นมาก่อเหตุครั้งนี้ ส่วนรายละเอียดเป็นยังไงติดตามได้ในช่วง World Forward ครับ World Forward วันนี้จะชี้ให้เห็นอีกหนึ่งด้านมืดของเกมคอมพิวเตอร์ครับ ซึ่งจริงๆ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะเราเคยพูดเรื่องความรุนแรงในเกมเหล่านี้มาแล้วหลายครั้ง ว่าไม่เหมาะกับวัยรุ่นและเยาวชน ไม่ว่าจะชาติไหนก็ตาม และที่น่าตกใจเพราะล่าสุดดูเหมือนว่าความรุนแรงในเกมคอมพิวเตอร์จะเป็นอีกหนึ่งชนวนเหตุ ที่ทำให้นายแอนเดอร์ส
This appears to be the work of the ultranationalists led by the
เบริงเบรวิก ชาวนอร์เวย์ลุกขึ้นมาระเบิดบ้านเกิด และสังหารหมู่เพื่อนร่วมชาติตัวเอง หลังเกิดเหตุสื่อต่างประเทศพากันไปขุดคุ้ยบันทึกออนไลน์เล่มหนา 1,500 กว่าหน้าของเขา ที่ตั้งชื่อว่า A European Declaration of Independence หรือคำประกาศว่าด้วยเอกราชของยุโรป และพบด้วยว่านายเบรวิกเขียนเอาไว้ในหน้าที่ 900 ภายใต้หัวข้อ Marksmanship Training หรือการฝึกฝนการเป็นนักแม่นปืน ว่าสำหรับชาวยุโรปแล้ว การยิงอย่างแม่นยำนั้นดูเหมือนจะเป็นปัญหา เขาจึงฝึกจากเกม Call of Duty Modern Warfare 2 ซึ่งก่อนหน้านี้เคยตกเป็นเป้าของกลุ่มเฝ้าระวังความรุนแรงในเกมจากหลายๆประเทศอยู่แล้ว โดยเฉพาะฉากสังหารหมู่ในสนามบินกรุงมอสโก เขาบอกว่าเกมนี้เป็นการฝึกทางทหารที่ดีที่สุด โดยเฉพาะฉากที่มีผู้เล่นหลายคนร่วมกันสังหารเหยื่อ และสำหรับคนที่ไม่สามารถฝึกยิงเป้าได้ในชีวิตจริง การทดลองจากเกม Modern Warfare จึงเป็นทางเลือกที่ใช้ได้ เขายังเดินทางไปประเทศต่างๆ โดยอ้างว่าไปเยี่ยมเพื่อนหรือแฟนจากเกม World of Warcraft เพื่อทำให้คนไม่ถามคำถามอื่นๆ มากมายนัก เบรวิกยังเล่นเกมที่มีฉากรุนแรงอีกหลายเกม อย่าง Fallout 3 ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้แย่งชิงดินแดนกัน ระหว่างคนด้วยกันกับสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ หรือเรื่อง BioShock 2 ที่เกี่ยวกับการสำรวจพื้นที่ และการต่อสู้กับสัตว์กลายพันธุ์เช่นกัน หลังเกิดเหตุกลุ่มล็อบบี้ชาวคริสเตียนในออสเตรเลีย ได้ลุกขึ้นมาเรียกร้องให้ห้ามเล่นเกม Modern Warfare 2 โดยเด็ดขาด และบอกว่าเกมนี้มีความรุนแรงมากเกินไป โดยให้เหตุผลว่าแม้จะยังไม่สามารถเชื่อมโยงความรุนแรงจากในวิดีโอเกมกับชีวิตจริงได้ แต่ถ้าพูดถึงผลกระทบระยะสั้น การเล่นเกมที่มีความรุนแรงจะทำให้ผู้เล่นมีพฤติกรรมรุนแรงขึ้น เห็นแบบนี้คงคาดเดา ได้ไม่ยากครับ
This appears to be the work of the ultranationalists led by the Shadow Zakhaev, the one Vladimir Makarov.
ว่า ออสเตรเลีย คงไม่ใช่ประเทศเดียวที่ จะลุกขึ้นมา ห้ามเล่นเกมคอมพิวเตอร์ที่มีเนื้อหารุนแรง
However, sees it differently.
และสำหรับโศกนาฏกรรมครั้งนี้ แม้จะยังระบุไม่ได้ว่าเกมคอมพิวเตอร์เป็นปัจจัย หลัก
Zakhaev kept Makarov in check.
แต่ความ สูญเสียที่เกิดขึ้นก็คงทำให้ หลายคนฉุกคิดใหม่ถึงด้านมืดของเกมคอมพิวเตอร์อีกครั้ง
No longer.